พี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้วันจันทร์ที่ 31 ของเดือนมีนา วันนี้เราก็ได้เดินทางมาตำบลพระแก้ว
มา ช่วยกันพื้นเลย
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ไปพอแล้ว
วันนี้เราก็ได้ ติดตามท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชติ
ไป เดี๋ยวเดินเลยฮะ
นะครับ มาที่
ไปเดินเดินเดิน
ตำบลพระแก้ว รู้สึกว่า จะได้รับทราบว่าเมื่อคืนนี้เกิดอัคคีภัย
ครับ
นะครับ ท่านก็เลยนำสิ่งของนะครับ มามอบให้พี่น้อง
ครับผม
ตำบลพระแก้ว
ครับ
หมู่อะไรนะหม
หมู่ 14
ู่
ครับผม
14 บ้านเลขที่8นะครับ วันนี้ท่านก็ได้นำสิ่งของนะครับ
ครับ
มามอบให้ไม่มากไหมไม่มากไหม
ก็ นี่
ดับทันหมดดับทันหมด
อ๋อครับ
ครับก็มี
อ๋อกำลังได้เปลวเพลิงอย่างดียังมีมอไซค์อีกหนึ่งคันยังมาไม่ถึง
ความเสีย
เกือบ นี่แมวเยอะ
มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูบ้างหรือยัง
มาแล้วครับของอบต
เจ้าหน้าที่อบตมาแล้วจ้า
อบตมาแล้วเนาะ
ปลัดอำเภอก็มาแล้วจ้า
อำเภอก็มาแล้ว
อันนี้ลาบส่งไปนู่นบอก
บ้านนี้อยู่กันกี่คนนี่
อยู่ ทั้งหมดเยอะอยู่แต่ว่าอยู่4 คนจ้าตอนนี้
ตอนเกิดอัคคีภัยอยู่4 คน
จ้า
มันเกิดขึ้นตอนกี่ทุ่มเนี่ย
ประมาณ3 ทุ่มจ้า
3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มครึ่งนะครับ
จ้า
อ๋อเหตุเกิดตอน 3 ทุ่มครึ่งนะครับของวันที่ 30 ของเดือนมีนาวันที่ 31 จันทร์ที่ 31 เดือนมีนาครับตอนนี้เราก็ได้ติดตามท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชตินะมาตำบลพระแก้ว
แล้วทำไมรั่วไหม
นะครับ
ใช่
ตอนนี้เราก็ดูใน ที่เกิดอัคคีภัยอยู่นะก็สิ่งของ
กลับมาดับทัน
ก็
อันนี้เป็นห้องครัวบอกเลย
อันนี้ครัวอันข้างหลังห้องนอนจ้ะ
เก็บของ
อ๋อด้านหลังจะเป็นห้องนอน
แล้วก็จะเก็บของไอ้ของมีคงมีค่าก็จะเก็บทางนี้แหละจ้ะ
นอนเด็กน้อย
อ๋อของมีค่าก็
เสื้อผ้า
ของมีค่าเก็บนี้
จะเก็บอยู่ตรงนี้
จ้าโน่นตรงนู้นจ้ะ
ผ้าไหม
ทองแท่งทองแถมอะไรอยู่นี่หมด
ผ้าไหม
พวกผ้ามงผ้าไหมอยู่นู่นหมดจ้ะพวกชุด
ผ้าไหมอะไรหายหมดครับไม่หมดผ้าไหม
อ๋อผ้า
เสื้อผ้าอะไร
เสื้อผ้าผ้ามงผ้าไหมก็อยู่ห้องนอนอีกห้องหนึ่งด้านนี้ด้านหลัง
จ้า จ้า
เครื่องซักผ้า
ด้านหลัง
อะไรนี่
ซักผ้าผ้าไหมกับเครื่อง
เครื่องซักผ้าก็
หน่วยงานมา
แล้วก็นั่นทีวีทีวีแล้วก็
สำรวจแล้วเนาะ
ตู้เย็น
นี่
ครับผม
ตู้กับข้าวสองหลังจ้ะ
ตู้กับข้าวสองหลังก็เป็นเปลวเพลิงที่ดีอ่ะ
จ้ามีแต่เชื้อเพลิงทั้งนั้นเลย
ผ้าไหมที่ดีครับไม่ดีครับผ้าไหม
ผ้าไหมด้านนู้นก็จะเป็นสวนยางพารา
ครับ
จ้า
ครับกำลัง กรีดยังนี่
ที่แล้วครับ
กรีดแล้วเหรอ
สายไฟ
เสียหายเยอะไหมนี่
เขาประเมินหรือยังมูลค่าเท่าไหร่
ยังอยู่ครับยังครับ
ค่าเสียหายยังใช่ไหม
เงินเท่าไรเงินสดเท่าไร
มีเงินสดเท่าไหร่มันไม่ที่ซ่อนเอาไว้
2,550 บาทบ่
2,550 บาทที่ซ่อนเอาไว้
ครับ
สามีซ่อนแทนจ้ะ
ทองเธอไม่มีเนาะ
อ๋อสามีซ่อนไว้แทน
ไอ้นี่ สายอะไรนี่
สายไฟ
ถ้าทำไมไม่ได้
เนี่ยทองแดงเนี่ยทองแดง
ขายได้
สายไฟจ้าสายไฟ
เป็นสายไฟ
จากคนเก็บไว้
ได้คืนอยู่100 200
เครื่องซักผ้าก็ไปด้วยกันหมด
ทีวีเลยทีวี
กระทะละลายหมดอะความร้อน
ทีวีครับ
กระทะก็ละลายหมด
สองครั้งแล้วเนี่ย
นี่จะเป็น
โอ้
ห้องนอนห้องเก็บของ
แสดงว่าเขาเรียกว่าไฟเลยไฟลัดวงจร
ครับน่าจะเป็นอะไร
ดูอย่างนี้
เนี่ยสายไฟพันไปทั่วเลยนี่เนี่ยสายจากครัวเนี่ยเป็นสายไฟ เพราะเราเนี่ยสายไฟเราไม่ได้ดูไม่ได้ สังเกตให้มันดีเพราะว่า ช่วงนี้มันหน้าร้อนเนาะไฟมันลัดวงจร มีส่วนได้
พัดลม
ส่วนลัดวงจรได้ อันนี้ก็เปลวเพลิงก็มาหมดแหละ
จ้า
แต่ดีนะถ้าลมมันแรงหน่อยก็เอามาอยู่อ่ะดีว่าอบตอยู่ใกล้ๆ
จ้า
รถอบตมาถึงก่อน
จ้า
อบตพระแก้วใช่ป่ะ
อบตพระแก้วแล้วก็ตะคงจ้ะ
อบตพระแก้วและอบตตะคง มาถึงพอดี
นี่สำคัญ
จับไม่ได้แม่
ถ้าร้อนแล้วมันพัดไปพวกนี้
ยังไม่ไปทางนู้นนะ
ลงไปได้เล็กนิดหน่อยถ้ามาไม่ทัน
โน่นมอเตอร์ไซค์ขี่ได้ไหม
มอเตอร์ไซค์แต่ก่อนร้านก็ขี่อยู่แต่นี่ไม่มีใครขี่เพราะว่าเขาไป
มอเตอร์ไซค์ มันไม่ตูดมันนิดนึง
ถ้าไม่ก็คงจะลามไปนู่นนะครับ
ทำงาน ถ้าไม่รถ
อ๋
ถ้าไม่มอเตอร์ไซค์
นี้ก็
อแหว่งไปนิดนึง
เลยจ้ะ จ้าแบ่งนิด
มอเตอร์ไซค์แหว่งไปนิดนึงเอาดูท่านสสดู
จ้า
ดูสิ ว่าความเดือดร้อนพี่น้องดูครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้นำสิ่งของเนาะ
จ้า
มามอบให้ก่อนเบื้องต้นเนาะช่วยเหลือเยียวยากันไปก่อน
ครับ
นะครับ
ไปแมวเดี๋ยวแมว
วันนี้สสท่านก็พอดี ออกจากโรงพยาบาลท่านป่วยนอนโรงพยาบาลมา3 คืนเพิ่งออกมาเมื่อวาน
เพิ่งออกเมื่อวาน
ก็ได้ยินข่าวเมื่อคืนเช้าก็มานี่ นะครับ
ไม่ได้เนอะ ไปมอบ
เชิญครับไปรับมอบสิ่งของจากท่านสสนะครับเอาไว้
เดี๋ยว
จับ
ท่านกำนันจะได้ทำหน้าที่ต่อ
ไปแล้ว
นะเอามายืนมอบตรงนี้เนาะ
ไปแล้ว แบบนะ
ย้อนไหมมอบอย่างนี้
ไอ้ชี้เคลียร์กันมา
เอาไปทางนู้นไปช่วยกันถือมา
ยืนนี้มา ด้วย
ช่วยกันถือ
เอาน้ำมาตั้งนี่เนาะ
เอามีเก้าอี้ไปตั้งเลย
เนี่ยนะ
ต้องมีบ่ล่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำดื่มมาหันตรงนี้ไหม
ถือเลยก็ได้
เอาช่วยกันทยอย
เอานี้เอานี้
อ่า
ถือหันหน้าไปที
มาซอยกัน
ก็มอกี่กันละ
เอาซอยกันก็ถือเอารับ
หันหน้าถ่ายรูปแล้ว ครับ มานี่
ครับ
ต้อง
ดูกล้องนู้นเร็ว
ให้หวยด้วย2249
มาเร็ว
ครับตอนนี้ ท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชติ
โน่ว่าโอ้มาช่วยถือ
สสเขต 6
นะโอ้มา
โอ้มา
ท่านก็จะ
เอาน้ำมาน้ำโอนมาถือน้ำเร็ว
มาช่วยถือน้ำลูกมา เร็วมา
มามอบสิ่งของให้พี่น้อง
กะ เอาน้ำมาแพ็คคนละแพ็
ครับ
ที่เกิดอัคคีภัยเมื่อคืนวันที่30
คดู
มาแล้วมา
3 ทุ่มครึ่งนะ
ครับครับครับ
ด้านหลังห้องนอนผ้าไหมก็ไม่หมด
โอ้อ่ะ
เงินอีก 2,500 ตอนนี้สสก็มีน้ำใจ
โอ้ช่วยถือน้ำลูก เอ อ
เพิ่มให้ค่าเอาอาหาร
ครับ ครับ
นะครับติดตัวไว้ก่อน
โอ้อ่ะ ครับ
ดี
เป็นค่า
ตรงนี้
ใช้จ่ายเบื้องต้นไปก่อนนะครับก่อนหน่วยงานที่เขาจะเข้ามาช่วย
เงินหมดไหม
นะครับ
ครับคอยหมุนเอาเรื่องนั้น
อ้าวท่านสสมีอะไรที่จะ
เคนหักไว้
กล่าวให้กำลังใจผู้เกิดอัคคีภัยก็ว่ากันไปนะครับ
ครับเนาะ ทีเนาะครับ ก็ได้ทราบข่าวว่า ไฟไหม้ก็ แวะมาเยี่ยมวันนี้มาให้กำลังใจ
จ้า จ้า
เล็กๆน้อยๆทำไมว่ากันเนาะท่านกำนันเนาะ
จ้าไม่ว่ากันค่ะมี
ครับผมครับครับครับ
ครับ
น้ำใจไม่ว่า
ก็ขอบคุณท่านกำนันที่เจงไม่งั้นก็ไม่รู้เนาะเมื่อคืนก็มางานเลี้ยง
จ้า จ้า
ครับ
เกษียณผู้ใหญ่สงวนอยู่
ครับ
ตื่นเช้ามาก็ทราบข่าวก็ว่างก็มานี่
ครับผม
ครับ มาให้กำลังใจเด้อ
ครับผม
จ้าจ้า
เอาท่านกำนัน
ในส่วนการช่วยเหลือ
สสก่อนสสก่อน
ก็เป็นหน้าที่อบตมาสำรวจ และก็รายงานอำเภออำเภอรายงานจังหวัดจังหวัดอาจจะกาชาติลงไปช่วยอีกส่วนหนึ่งเนาะ
ครับเป็น
ครับโอเคเนาะ
อันนี้เป็นเพียงเบื้องต้น
ครับ ครับ
ที่ท่านสสนำมามอบนะครับสสเขต6ของเราท่านกำนันมีอะไรจะกล่าวบอกลูกบ้านเอาให้กำลังใจลูกบ้านหน่อยท่านกำนัน
ครับ
ครับ ผมกำนันตำบลพระแก้วนะครับ ก็ต้องแสดงความเสียใจกับ ลูกบ้านของผม
ครับผม
เกิดอัคคีภัยสืบเนื่องจาก ไม่ทราบสาเหตุเบื้องต้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านสสนะครับล้ำเลิศพรโชตินะครับ
ตอนนี้
คนบ้านเรา ที่มีกำลังใจแล้วก็มาให้กำลังใจกับญาติพี่น้อง ซึ่งสูญเสียในการอัคคีภัย ในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านสสและก็ทีมงานเป็นอย่างมากเลยครับขอบคุณนะครับ
ครับครับโอเคเนาะ
จ้าขอบคุณ
ครับ
อ้าว
ค่ะ
คนเรา
เจ้าอ้าวฟังสส
เป็นหน้าที่ช่วยกันก็ต้องยามลำบาก
จ้า
ไม่ใช่ได้เป็นเดินแต่โม้ไม่ทำงาน
ครับ
จ้า
ถึงเวลาก็เดินแต่โม้แถวนี้เยอะเนาะ
จ้าจ้า
แถวนี้โอ้ย ครับ มีโรงงานผลิตน้ำแต่ไม่มีปัญญาชาวบ้านได้ดื่มไม่แต่คนเดียว อ่ะถือ
อ้าวเจ้า
ครับครับ
มีหยังสิขอบคุณท่านสสลำเลิศ
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะ
พวกพัฒนโชติอ้าว
ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณมันเบิ่งกล่าวเบิ่งเอา
อ่ะโอ้อ่ะถือ
มีหยังสิให้กำลังใจสสขึ้นมาเนี่ยเอา
อ่ะ เร
ค่ะ
เพิ่นมีน้ำใจมาเยี่ยมเฮา
ครับครับ
วันนี้ดิฉันบัวไข่บุญเพ็งมีความยินดีมาก
ครับ ครับผมครับ ครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ครับ ครับครับมีอะไรบอกช่วยเหลือกันครับ
อ้าว เล็กๆน้อยๆกำลังใจจากท่านสสล้ำเลิศ
ครับ
ครับ
พัวพัฒนโชติสสเขต6ของเรา
ครับ
นะครับแค่นี้
อ่า
นะครับโอกาสหน้าท่านสส เสร็จภารกิจเดี๋ยวท่านสสจะมาเยี่ยมอีกครั้งเพราะว่าท่านก็มีภารกิจที่รัฐสภาเยอะ
โอเคครับครับ ครับ
ช่วงนี้ครับ
คืนนี้เดินทางอีก
พี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee นะครับวันนี้เราก็ได้ติดตามท่านสสมานะครับเพื่อมาช่วยพี่น้องที่เกิดอัคคีภัยอยู่ตำบลพระแก้วครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ